อ่ะ เรื่องต่อไป มีข้าราชการตำรวจนะครับปรึกษามาว่า ตัวเองนั้น ถูกปปท.ชี้มูลเรื่องของทุจริต นะกรณีเรื่องของการที่เป็นพนักงานสอบสวนและทำสำนวนเสร็จแล้วปรากฏว่าก็วิ่งไปช่วยราชการอีก ท้องที่หนึ่งทำงานท้องที่และต้องมาเคลียร์สำนวนในท้องที่เก่า ปรากฏว่ามันจะครบเรื่องของ ระยะเวลาในการที่จะต้องสั่งฟ้อง ก็มาทำสำนวน แล้วก็เอาสำนวนนั้นไว้ต่อหน้าห้องของผู้กำกับบัญชา ในห้องเลยนะครับ วางไว้ในห้องหรือในห้องไม่ได้ แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยนะครับผู้กำกับบัญชานั้นไม่อยู่ นะครับไม่เข้าสถานี ประกอบกับตัวเองนั้น นะครับมีความจำเป็นที่จะต้อง นำเรื่องนั้นส่งพนักงานอัยการ นะก็เลย ลงลายมือชื่อ นะครับลงลายมือชื่อของรองผู้กำกับคนนั้น นะ ประเด็นก็คือ มีการ นะครับแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของการปลอมลายเซ็น นะฮะแจ้ง157แล้วก็เรื่องของการปลอมลายเซ็น นะครับปรากฏว่า ในเบื้องต้น นะครับวินัย นะครับเรื่องวินัยนั้น ก็เป็นวินัยไม่ร้ายแรงไป นะครับเป็นเรื่องของการ สั่งขังไป แต่ทีนี้ ปรากฏว่า ทางด้านของรองผู้กำกับคนนี้ ไม่พอใจ คือไม่สาแก่ใจตัวเอง ก็เลยไปแจ้งความคดีอาญากับปปท.นะครับในความผิดฐานนี่แหละฮะ157นะ ปรากฏว่าปปท.เมื่อรับเรื่อง และก็มีการไต่สวน รับเรื่องเสร็จแล้วก็ มีมติ ออกมานะครับว่า ผิด157พร้อมกับส่งมติของปปท.นั้น ไปยังผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาไม่รับมติของปปท.ทำไงครับก็ต้องดำเนินการวินัยไล่ออกสถานเดียว นะไล่ออกคดีอาญาอัยการสั่งฟ้องไปตามระบบ นะแต่ในคดีวินัยนั้นไล่ออกนะครับเพราะถือว่าเป็นวินัยร้ายแรงนะครับเมื่อปปท.มีมติมาแล้วใช่ไหมผู้บังคับบัญชาก็ต้องดำเนินการอย่างเดียวครับคือต้องไล่ออกสถานเดียวนะครับวินัยร้ายแรงก็ไล่ออก นะก็มีการอุทธรณ์เรื่องวินัยนะครับไปที่กปคทร.นะครับเรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณาของกปคทร.ทีนี้ผลคดีอาญา ปรากฏว่า นะครับ ศาลอาญานะครับมีคำวินิจฉัยนะครับศาลอาญาทุจริตว่า เป็นเรื่องของการเนี่ยคือ ลงลายมือชื่อ นะครับแทนจริง นะแต่ความเสียหาย นะครับมันไม่ได้เกิดความเสียหาย เพราะมันเป็นเรื่องของการที่นำสำนวนคดีนั้นไปส่งพนักงานอัยการ พนักงานอัยการกลั่นกรองแล้วก็มีความเห็นการสั่งฟ้องศาลลงโทษจำคุก4 ปีคือตัวก็ยังอยู่ในห้องขังอยู่ นะตัวของผู้กระทำความผิดก็อยู่ในห้องขังถูก ดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำไป ศาลมาว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการลงลายมือชื่อนะครับแทนก็ตามนะครับโดยอำนาจเป็นความผิดอาญาก็ตาม นะ แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องของการกระทำโดยทุจริต เพื่อให้ตนเองหรือ ผู้อื่นได้รับประโยชน์ นะเข้าใจไหม ก็เลย นะฮะมี ความผิดนะครับในเรื่องของการ ปลอมลงลายมือชื่อปลอม นะครับ โทษจำ รอลงอาญา แต่ไม่ผิด157นะแต่เป็นเรื่องของการลงลายมือชื่อ กับ ผู้อื่นโดยไม่มีอำนาจหน้าที่ก็คือปลอมลายมือชื่อนั่นแหละ นะโทษจำรอลงอาญา แต่ไม่ผิดเรื่อง157ก็แปลว่าคำพิพากษาคดีอาญากับการลงโทษทางวินัย ข้อเท็จจริง นะฮะหรือความหนัก ของเนื้อหานี่มันต่างกัน ตอนที่คุณลงเขานี่อ้างเรื่อง157นะอ้างเรื่องของการที่ นะเป็นเรื่องของการลงลายมือชื่อเพื่อเรียกรับประโยชน์เพื่อได้ประโยชน์อะไรแต่ศาลตัดสินได้ไม่ใช่ ก็หมายความว่าคำพิพากษา กับ วินัย นะข้อเท็จจริงเนี่ยในการที่ใช้ดุลพินิจแตกต่างกันนะ พอแตกต่างกันครับมันก็เข้าเงื่อนไขของมาตราที่121วรรค2ของพรบตำรวจปี65ในการที่จะได้รับการพิจารณาทบทวนทางวินัยใหม่ อย่าลืมนะช่วงของการไล่ออก ช่วงของการจัดทำคำสั่งนะครับวินัยไล่ออกนั้น ผู้บังคับบัญชานั้นถูกปิดปากจากปปท.เพราะมติปปท.นั้น ปิดปากผู้บังคับบัญชาต้อง มีหน้าที่ในการจัดทำคำสั่ง วินัยนะครับร้ายแรงไล่ออกสถานเดียว ดังนั้นถือว่า คำพิพากษาของศาลกับ ความเห็นหรือมติของปปท.นั้นแตกต่างกัน โอเคไหมพอแตกต่างกันครับก็เป็นหน้าที่ของใครครับเป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาด้วยแล้วก็เป็นหน้าที่ฝ่ายหนึ่งของข้าราชการตำรวจผู้นั้นด้วยที่จะต้องยื่นคำร้องเขียนคำร้องเข้าไปเพื่อให้มีการทบทวนว่า ไอ้ที่คุณลงโทษผมแต่วินัยร้ายแรง นะครับไล่ออก แต่คำพิพากษามันไม่ใช่มันไม่มีทุจริตไม่ผิด157มันเป็นการผิดเรื่องของการลงลายมือชื่อ นะครับโดยไม่มีอำนาจ ปลอมลายมือชื่อของผู้บังคับบัญชา แต่การปลอมลายมือชื่อนั้นเพื่อไปส่งอัยการฟ้องคดีและก็อัยการก็ฟ้องคดีตัวผู้ต้องหาก็ติดคุกไป นะ จึงไม่ได้เกิดความเสียหายต่อราชการ ศาลเขียนนะไม่ได้เกิดความเสียหายกับราชการ ดังนั้น ฐานของการคิดที่จะนำมาดำเนินการทางวินัยข้อเท็จจริงนะมันเลยต่างกันไงพอมันต่างกันครับ ยื่นทบทวนได้ ข้าราชการตำรวจนั้นนะครับที่ฟังอยู่ฟังรายการอยู่ ผมบอกแล้วว่าผมจะมาคุยในรายการนะรอฟังด้วย ท่านใช้ช่องทางที่มาตราที่121วรรค 2ในการที่ทำคำร้องขอให้ผู้บังคับบัญชานั้น ทบทวนการลงโทษทางวินัยใหม่ เพราะคดีอาญามันถึงที่สุดแล้ว นะมันถึงที่สุดแล้ว นะตรงนี้น่าสนใจมากนะก็ ลองติดตามดูนะฮะมันมีสองเรื่องที่มาเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าสนใจ นะครับเรื่องของการขอทบทวน คำสั่งลงโทษทางวินัยใหม่ตามมาตราที่121วรรค 2กรณีที่ปปช.หรือปปช.มีมติส่งคำวินิจฉัยให้ผู้บังคับบัญชานั้นดำเนินการทางวินัยไล่ออก สถานเดียวตามความเห็นของปปช.หรือปปท.แล้วแต่กรณี โอเคไหมฮะ พักเบรกเรื่องนี้มาดูข้อสอบถามนะครับโอ้โหเยอะมากว่ามีข้อสอบถามอะไรบ้างกดหัวใจให้ด้วยนะฮะเพิ่มค่า engagement ให้ผมหน่อยนะฮะ